พอไหม หายท่ายเดี๋ยวไปหนึ่ง
เดี๋ยว
มีเรื่องหยังกับสิเราแอดมินทันแอดมิน
สวัสดีครับ กะ มื้อนี้เนาะ ผมก็ไม่รู้นะว่า จุดประสงค์ ที่คนที่ว่าให้ผมนี่เขาเขาตั้งจุดประสงค์นี่กันมาเพื่อหยังเนาะ แต่ว่าสิ่งสิ่งสิ่งที่มันเว้าออกไปในมื้อนี้ มันมันมันเฮ็ดสภาพสภาพจิตใจผมนี่มันย่ำแย่อีหลีครับพี่น้อง คือผมไลฟ์สดนะครับเนาะ บอสก็ชี้แจงไปแล้วเนาะ ชี้แจงไปแล้วเกี่ยวกับประเด็น หน้าที่ของแอดมินที่ทำนะครับ ผมหน้าที่แอดมินนะครับ ผมได้รับหน้าที่จะให้ถ่ายเบิดซุคน แต่ที่จริงอ่ะมันมันมันบ่แม่นประเด็นที่จะมาเว้าแต่ว่า บ่เว้าบ่ได้พี่น้อง เพราะว่า บางทีทุกคนที่เขาไม่เข้าใจ ก็มีเยอะนะครับ มื้อนี้ผมถูกด่า ถ่ายอิหยังก็ถ่ายแต่อุ๋งอิ๋ง ไม่ถ่ายน้องฮัก เอ้ยไอ้ถ่ายแต่น้องฮักแพงไม่ถ่ายน้องอุ๋งอิ๋ง แบบนี้มึงถ่ายให้ไปให้พ่อให้แม่มึงดู พ่อแม่มึงบ่เคยสั่งสอนบ่ว่าซั่น
อืม
โอ้
อืมแล้วมึงจะทำแล้วแล้วมึงสิเฮ็ดพอส่ำนี้บ่อั่นเลี้ยงแดกครอบครัวมึงว่าซั่น
อาการกันแห้งอยู่
คำนี้ครับจริงๆ ถ้าใครได้รับชมไลฟ์สดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนที่ผมเปิดประตู ตอนที่น้องอิงเปิดประตูมา แต่ว่าผมบ่เลือกที่จะเว้า อยู่หันเนาะ ผมออกมาเว้าข้างนอกดีกว่า ผมอยากให้พี่น้องฮักกันดีกว่า ฮักกันแพงกัน ในเมื่อศิลปินเราอยู่วงเดียวกันเนาะ อืม
แม่น
พี่น้องก็ ฮักกันแพงกันไว้คือจั่ง ศิลปินตุ้มโฮมกันมีหยังปรึกษากันมีหยังเว้าหารือกัน บ่อยากที่
สมัครน้ำ
บ่บ่อยากที่จะให้พี่น้องนะครับ ผิดใจกันนะครับ แล้วก็แบ่งแยกกัน ศิลปินกันเองเขาฮักกันคือหยังนี่ครับพี่น้อง เนาะ อ่าก็สิวนกลับมานะครับ เรื่อง หน้าที่แอดมินที่ได้รับ หน้าที่แอดมินที่ได้รับนะครับ บอสโจนะครับได้บอกว่า เวลานี้เวลานี้เวลานี้ อืมมีมาพี่มาหาพี่โยพี่แป้งพี่ไมค์มีผม มี ไอ้คนหนึ่งก็พี่บ่าวตุ้ย เราจะแยกกัน แยกกันถ่ายเป็นเวลาเป็นช่วงๆไลฟ์สดเป็นช่วงๆนะครับ แล้วที่นี่ประเด็นก็คือหลักๆเลยคือฮักแพงนั่นเพิ่นไปนำรถตู้ไปนำวงแล้วไปนอนนำหน้างานพี่น้องแล้วแล้วอ้ายเขาเจ้าก็ถ่ายได้หลายนะครับพี่น้อง แล้วที่นี่บัดช่วงตกเย็นมาก็เป็นหน้าที่ของผมที่จะไปถ่ายน้องก็ผสมผสานกันก็อยากถ่ายให้เบิ่งเบิดซุคนนั่นล่ะครับพี่น้อง อืมอยากถ่ายเบิ่งเบิดซุคนเด้พี่น้องอยากถ่ายดูทุกคน แต่ว่าหนึ่งละบวกเวลาเวลาบ้างนะครับ ผมอาจจะเต้นนะ ผมอาจจะเต้น แล้วก็ร้องรำบนเวทีทำหลายหน้าที่แม่นแต่ออนทัวร์กรุงเทพนะครับพี่น้อง
เรามีหลายหน้าที่
เวลานอนนี่เกือบแทบจะบ่มีเลยนะครับญ้อนว่าอยากให้พี่น้องได้เบิ่งรับชมกันนะครับ ปัญหาเรื่องเน็ตก็สิแก้ไขนะครับ ปัญหาเรื่องเน็ตก็จะแก้แก้แก้ไขให้มันดีนะครับ นี่แหละสิ่งที่ผมอยากสิฝากบอกพี่น้องเนาะแล้วคลิปแต่ละคลิป คลิปแต่ละคลิปที่ลงก็ถ่ายผสมผสานกันอยู่ครับพี่น้องอุ๋งอิ๋งบ้างฮักแพงบ้างนะครับถ่ายหมดทุกคน เพราะว่าเราเราอยู่กันเป็นครอบครัวเราอยู่กันเป็นพี่น้องนะครับ ที่องค์กรเนาะพ่อโจเพิ่นก็สอนไว้นะครับให้ฮักกันแพงกันบัดนี้น้องฮักแพงก็ฝากนำแหน่ครับเพิ่นสิได้ขึ้นไปเป็นศิลปินในวงสองนั่นก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์ซึ่งเป็นวงที่นะครับ จัดขึ้นมาร่วมด้วยกับเฮียหน่อยนะครับผมบอสโจกับเฮียหน่อยนะครับเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์ผู้สนับสนุนคือเอ็มร้อยจัดขึ้นมาความยิ่งใหญ่อลังการบ่ต้องเว้าถึงครับพี่น้อง เวทีเครื่องเสียง ไฟนะครับแบบเดียวกันเดะนะครับ แต่ว่าเวทีอาจจะเล็กกว่าเวทีเรานะครับเนาะอืมบัดนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องปัญหาดราม่าผมก็อยากให้พี่น้องเพลาๆลงนะครับ บางทีแอดมินเองเพิ่นก็พยายามที่จะเฮ็ดให้มันดีที่สุดนั่นแหละครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่อ่าผมไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นทุกคนตั้งใจเฮ็ดหน้าที่ครับ ตั้งใจรังสรรค์ผลงานให้มันออกมาเพื่อที่ให้มันดีนะครับพี่น้อง เพื่ออยากให้พี่น้องได้เบิ่งคุณภาพครับ บางคนเข้ามาใหม่ บางคนเข้ามาใหม่เขาอาจยังยังไม่รู้นะครับ ยังไม่รู้แต่ว่าอยู่ไปนะครับ มันก็อาจจะเปลี่ยน มันก็อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆเป็น เพราะว่าอนาคตเราเติบโตไปแล้วนะครับ แอดมินอาจจะได้แยกออกไปอยู่วงสองบ้าง อยู่วงหนึ่งบ้าง